สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเล่นไหมเราหาห้องเล่นอยู่ไม่มีเลย
อันนี้พี่ไม่ได้โปรใช่ไหมครับ
ไม่ได้โป๊นายดูไอ้ประวัติเราดิ
อ๋อเปล่าผมไม่แบบถามนี่เฉยไงว่าเออพี่เล่นโปรอะไรอย่างงี้เปล่าแบบเออแบบกลัวพี่เล่นโปรอะไรเงี้ย
โอ้ยโป อะไรจะเสียงหล่อขนาดนี้ นายจะใส่หัวจุกกับหนวดมันเราดี
อ่ากำลังใส่อยู่นี่
อ๋อจะได้เป็นคู่กันใช่ไหม
ใช่ครับผม
เฮ้ย นายชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อผมครับพี่
ชื่อพงษ์
ครับ
ในเกมชื่อสักกลินทรนะ
อ๋อไม่พี่มันชื่อสักกลินพี่มาเติมกลันไม่ได้พี่ใจเย็น
อ๋อ แล้วพงษ์อายุเท่าไหร่
อ๋อผมอายุ17พี่
17เฮ้ยใกล้ๆกันเอาพงษ์พาลงหน่อย
ไอ้ผมพาลงนะผมฟ้าไอพี่รออะไร
ใช่ ลงไหนก็ได้ลงไปในใจก็ได้นะ
อ๋อในใจผมมีแต่แฟนนะพี่
เอามีแฟนแล้วเหรอ
อ๋อครับมีแฟนแล้วครับ
เอาแล้วไม่เล่นกับแฟน
อ๋อไม่เอาแฟนไม่เล่น Free Fire แฟนเล่นในเกม
แฟนเล่นอะไร PUBG
โมบาย โมบายลีเจนพี่
Mobile Legends ออกคนละแนวกัน MOBA นั้น
คนละแนว
แล้วพงอยู่จังหวัดไหน
อ๋อตอนนี้ผมอยู่นครปฐมครับ
เอาเฮ้ยนั้นพงมีแฟนสอนจีบสาวหน่อย
สอนจีบสาวอะพี่ผมจีบสาวไม่เป็นเลยพี่
เอาแล้วมีแฟนได้ไง
ก็คือ ยังไงอ่ะอันนั้นมันก็เป็นความพยายามของผมอะพี่ก็คือแบบว่าเขาก็ปฏิเสธแล้วนะตั้งแต่คบกันแรกๆก็คือปฏิเสธก็คือผมตามจีบเขาประมาณ3
อ่ะ
เดือนนะพี่บอกรักเขาทุกวันนะครับจนเขาแบบใจอ่อน
นี่บอกรักเขาทุกวันว่ะ เรารักเขาจริงอย่างที่บอกไหม
รักครับ
นี่มันต้องงี้ สรุปคือเราต้องตื้อเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ตื้อเรื่อยๆพี่ตื้อไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย
เอาเขาไม่รำคาญเหรอ
รำคาญดิพี่
เอาแล้วปกติเล่นเกมนี้กับเพื่อนหรือยังไง
ก็เล่นเกมนี้กับจะเล่นกับก็คือเล่นกับเพื่อนครับผม
อ๋อเพื่อนนี่คือเพื่อนที่โรงเรียน
เปล่าครับผม
เพื่อนในเกมเฉย
ในเกมนี้ก็คือเจอกันในเกมครับ
เอาแล้วเพื่อนที่โรงเรียน
ไม่ครับผมคือผมไม่เรียนแล้วพี่ผมออกแล้ว
อ๋ออันนี้ทำงานแล้วเหรอ
ใช่ครับทำงานแล้ว
ทำงานเกี่ยวกับอะไรอะถามได้ไหม
คือ <coughs> ผมเฝ้าศาลนะพี่งานคือแบบว่าเฝ้าศาลเฝ้าร้านอะไรเงี้ยทำงานแบบ
อ๋อมีร้านค้าเป็นของตัวเองอย่างนี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับผมเป็นของเจ้านายครับผมก็เป็นพนักงานรับจ้างเลยพี่
แล้วเราทำอะไรเฝ้าร้านเฉย
ใช่ครับผมเฝ้าร้านเฉยๆก็คือเฝ้าร้านขายของไปอะไรเงี้ย
ๆแล้วหมายถึงว่าเฝ้าหรือว่าพอมีลูกค้าเราก็ไปขายให้อย่างนี้เหรอแบบหน้าที่อ๋อ
ใช่ครับผม ก็คือหน้าที่ผมเป็นพ่อค้าเลยครับผมขายของก็แบบจะมีศาลด้วยไงพี่มีศาลเขาจะมาไหว้กันคือแบบว่าเราก็แบบ
อ๋อมีอยู่ศาลเหรอ
ใช่ครับผมศาลเจ้าศาลเจ้า
อ๋อแล้วก็จะมีคนมาไหว้
ใช่ครับผม
อ๋อเราไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่ทำงาน
อ๋อไม่ครับผมก็ตอนนี้ก็เฝ้าศาลครับผมวันนี้เป็นแบบว่ายังไงเป็นงานก็เลยแบบมานั่งเฝ้าครับผม
มานั่งเฝ้าอ๋อตอนนี้คือนั่งเฝ้าอยู่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อยังไม่ได้กลับบ้านนะ
อ๋อก็ผมอยู่ศาลนี่พี่นอนศาลมีห้องให้อยู่
โอ้ อ้าวอยู่ศาลแล้วนอนตอนไหนเนี่ย
ก็ไม่วันนี้ก็คือแบบว่าวันนี้เป็นวันพิเศษก็เลยแบบมารอเฝ้าก็คือแบบว่าเขาบอกว่าจะมีคนมาไหว้ไงประมาณสองสามคนเลยแล้วก็แบบ
อ๋ออันนี้คือมารอเฝ้ามารอทำงานเลย
ใช่ครับก็คือแบบว่าวันนี้เป็นวันพิเศษแบบประมาณแบบว่าเออเขาแบบจะมาไหว้กันอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วอ๋อคือนอนมาแล้ว
คือนอนมาลาครับ
โอ้โหเฝ้าตั้งแต่เดี๋ยวกี่โมงเนี่ยนี่มัน5 ทุ่ม
อ๋ออันนี้ก็คือห้องแต่เมื่อเช้า
ฮะเฝ้าตั้งแต่เมื่อเช้ายัน5 ทุ่มตอนนี้เหรอ
ใช่ครับผมก็ไม่ไงคือวันนี้วันเดียวพี่วันนี้วันเดียววันก่อนก็คือแบบว่าประมาณ6 โมงก็แบบเสร็จแล้วอะปิดศาลอะไรเรียบร้อย
อ้าวแล้วเขาจะมาไหว้กันกี่โมงอ่ะ
ก็เรื่อยๆพี่เขาไม่มีเวลาประจำอะไรแบบนี้
โอ้เรื่อยๆแล้วมันแบบว่ายังไงว่าเราสงสัยแบบไหว้นี่คือเขามีทุกวันเลยเหรอมันเกี่ยวกับอะไรอะยังไงทำไมต้องไหว้
ก็คือมันจะเป็นเจ้าพ่อเสือพี่เจ้าพ่อเสือคือข้างหน้ามีรถอะพี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคยิงก่อนเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเจ้าพ่อเสือนะ
หอคอยมีตัวหอคอยมีตัว โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เจ้าพ่อเสือยิงคนก่อนหอคอยสองตัวพี่หอคอยสอง
ปักหมุดไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยมันอยู่ข้างบนหรือยังไงเนี่ยเมื่อกี้เห็นในแมป
อยู่บนหอคอยพี่
เฮ้ยนายอีกตี้หนึ่งตรงที่ชุบ ทำ <laughs> ไมมันเยอะจังวะ
ใช่แล้วก็อีกที่หนึ่งข้างล่างตรงมันมีรถพี่มันมีรถขับอยู่
เดี๋ยวนะทำไม
มีฟุตอยู่ข้างล่างพี่
ล้มตัวบนหอคอยล้มแล้ว
โอเคโอเคพี่มันมีเพื่อนมันอยู่พี่มันมีเพื่อนมันอยู่ระวัง
เพื่อนมันอยู่ไหนวะระวังนะ
อยู่ข้างบนข้างบนเลย
ข้างบนหมดเลยเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยว
พงขึ้นไปเลยเหรอพง เฮ้ยนายมันยิงเราโอ้ เอาเลยสวย
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
เจ้าพ่อเสือเป็นไงนะ
อ๋อก็คือเจ้าพ่อเสือคือแบบว่ามีแก้ปีชงอะไรเงี้ยพี่แก้ปีชงกับไปธรรมดาคือแบบว่า
อ๋อก็คือเป็นไหว้แบบตามความเชื่อใช่ไหม
ใช่ครับผมตามความเชื่อผม
แบบแก้บนอะไรงี้ เฮ้ยข้างล่าง
ตายไหมพี่
ล้มแล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
ผมไม่ใช่คนไทยนะพี่
เอาเหรอเป็นคนที่ไหนอะ
ผมเป็นคนพม่าพี่
คนพม่า สวัสดีพวกมิงกะลาบา
ใช่เป็นกะลาบาครับ
นี่เห็นไหม สมมุติพม่ากินข้าวหรือยังถามยังไง
ทำไมซาบิบิละพี่ข้างหน้ามีตัวพี่ไอ้มันอยู่ในห้อง
สมิงลาซาบิบีลาเดี๋ยว
น้ำอะ ทำไมซาบิบิละ
เฮ้ยนายระวัง
เอาล้ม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  เอาพี่ระวังบนเขานะพี่บนเขามันมีอีกตีหนึ่ง
บนเขายังมีอีกเหรอ
เป็นแบบ ยังมีพี่สี่ตัวเลยเห็นไหมมีพี่ข้างหน้าอีกหนึ่งตัว
นี่เอ้าทำไมไม่ล้มแตะ
สวยสวยสวย พี่ต้องระวังซ้ายด้วยพี่ซ้ายบนเขามีไอ้เลย ข้างหน้าพี่อะ
เฮ้ย เฮ้ย วิ่งวนแล้วมันจะงงเห็นไหม
ติ๊กแตกติ๊กแตก
ซิกแซกซิกแซก
หมดเกินพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
วิ่งติด
<laughs>
อะไรนะเมื่อกี้ซามิงซาบีบิลา
ทามินซาบิบีลาครับ
ทามินซาบีบิลา
ครับ ครับผมทามินซาบิบีลาคือว่า
แล้วเวลาตอบอ่ะกินแล้ว
ซาปีปีครับผม
ซาบีบี
ครับผมซาก็คือแบบว่ากินครับผมปีปีก็คือเสร็จแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แล้วยังไม่กิน
ยังไม่ก็คือมาซายาเดบูครับผม
เฮ้ยทำไมพูดยากจังวะ แล้วสาวพม่าสวยไหม
สาวพม่าก็ มันเป็นคนละแบบกับคนไทย
นั่นแหละสวยไหม
สวยครับผมสวย
นี่ แล้วแบบว่าบอกรักภาษาพม่า
อ่าชิเตะ
ชิดเด
ครับ
แล้วถ้าฉันรักเธอ
งานนิ่งกว่าชิเตะ
อะไรนะ
งานนิ่งกว่าชิเตะ
งานนี่กับชิดเด
งานนิ่งกูชิเตะ
เอาคำนี้มันธรรมดาสมมุติเอาฉันคิดถึงเธอ
ก็คืองานนิ่งกูยานรวนี่
นี่ฉันอยากอยู่กับเธอตลอดไป
งานนี้เนี่ยเมียนี่
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมีคนด้วย
มีพี่มันมีลงสองตีพี่
นี่
ล้มไหม
เกือบล้มแล้วล้มแล้ว
สวย
สองเดี๋ยวสองตี้เอาเดี๋ยวสองตี้ไม่ใช่สองตัวเหรอ
หัวแตกพี่
สวย กำลังอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้ ฉันอยากอยู่กับเธอตลอดไป
งานนี้เนี่ยเมียนี่ตัวเนี่ย
โอ้โหยากนะไหนเงี้ยแน่
ยัง
เรานี้มันอยู่ไทยตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ผมเป็นคนที่เกิดไทยครับ
อ๋อเกิดไทยเลยแล้วหมายถึงว่าถ้าเราเกิดในไทยนี่ได้แบบบัตรประชาชนหรือสัญชาติไทยอะไรไหม
ไม่ได้คือมันจะได้เป็นใบเกิดอะพี่ก็คือเราก็แบบต้องเรียนอะพี่ก็คือเรียนให้จบอะมันถึงจะได้ประมาณนี้
อ๋อต้องเรียนให้จบถึงจะได้เป็นบัตรประชาชนเลยเหรอ
ใช่ครับผมถ้าเรียนจบ
แต่อันนี้เราไม่จบใช่ไหม
ไม่จบครับผม
อ๋อก็เลยได้เป็นแค่ใบเกิดแบบว่าเกิดที่ไทยแต่ใจอยู่ที่เธอ
ใช่ครับผม <laughs> ไม่ครั่บผมเกิดที่ไทยครับผมใจก็อยู่ที่ไทยแหละครับ
นี ใช่ นี่ เอา
อยู่ที่เธอไม่ได้ครับ
ใจไม่อยู่ที่เธอ
<laughs>
ใจไม่อยู่ที่แฟนเฮ้ยเดี๋ยวแฟนงอนนะเฮ้ยแบบแฟนเป็นยังไงขี้งอนหรือยังไงไหม เผาแฟนได้
ก็ไม่ค่อยงอน
เอางี้ชอบอะไรในตัวเขา
ชอบอะไรในตัวเขาเหรอก็ชอบทุกอย่างที่เป็นเขา
นี่ เฮ้ย แฟนได้ยินนี่แฟนเขินแล้วเนี่ย
ก็ขาสายอยู่อะพี่
เอาเหรอเขาก็ได้ยินเราเหรอตอนนี้
<laughs> อ่าได้ยินนะพี่เออเมื่อกี้ยังบ่นเลยว่าแบบเมื่อกี้ยังบ่นเลยว่าแบบนินทาอะไรเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขานินเสียงพี่เขา
โอ้โหไม่รู้เลยเนี่ยว่าอยู่ในสายด้วยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแตก
โอ้ยหัวแตกหมดโอ้โห
นี่เราต้องยิงระยะใกล้ แล้วแฟนไม่นอนเหรอแฟน
ก็ไม่ครับผมก็คุยกันไปเรื่อยๆครับผมเป็นคนนอนยากทั้งคู่ครับผมเป็นคนนอนยากทั้งคู่ครับผมผมก็นอนยากเขาก็นอนยากครับ
อ้าวคุยกันไปเลย
อืม
เฮ้ยใครขี่รถวะ
มีตัวขี่รถอยู่นะพี่ปีนึงแม่งขี่รถตรงเขาเนี่ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันยิงลอยเรา
ล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่ง
เฮ้ยมันขี่ไปอีกแล้ว
โอ้โหพี่มันล้มสองแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นตี้เลยพี่ขับรถเล่นกัน
เออ
ผมยิงไปล้มสองแล้วอะพี่มันมีตี้เสือกพี่
ชุบลอยชุบลอยชุบลอยชุบ
มันมีตีเสือกพี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอ้า
อ้าว
หมดตี้เลย แล้วแบบอาหารพม่ามีอะไรเด็ด
เด็ดเด็ดอะเหรอถ้าถามเด็ดเด็ดก็จะมีเอาแบบว่าอาหารของแบบว่าของชาตินะแบบว่าของกินของแบบของพม่าเลยคือแบบว่าจะเป็นไอ้นั่นอะ
ๆอ่า
ข้าว มันไม่ใช่ข้าวดิมันเป็นถั่วพี่
ฮะถั่ว
ใช่มันจะเป็นถั่วที่แบบว่าเอามายำกับไอ ชาพี่ใบชาใบชาที่เขาจะอบไว้อะอบใบชาไว้อะ
แล้วแบบไม่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แม่เขาก็แบบว่าจะเอาไว้กินในเวลาว่าง
อ๋อนี่เป็นอาหารว่างถั่วนี้
อาหาร ใช่ครับผม
ถั่วผสมใบชา
ใบชาที่แบบว่าก็คนบ้านเขาจะเรียกว่าใบชา
<laughs> ใบชาไม่ใช่ใบซาเหรอ
ที่แบบว่าเราแบบว่าต้มน้ำชากินกันอะใบชานั่นแหละ
อ๋อน้ำชา ก็นึกว่าใบชาห้าแฉก
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหพี่เจนโอ้โห
อ๋อคนละอันคนละอัน
มันคนละใบพี่คนละใบพี่
ก็นึกว่ากินแบบนั้นไม่น่าล่ะคนพม่าถึงได้ขยันทำงานจัง
เขาไม่จับพี่เดี๋ยวตำรวจจับ
อ๋อแซวเล่นแซวเล่น
พี่ข้างล่างมีตัวพี่สองตัวเก็บไปดอก
เฮ้ยไหน
เก็บไปดอกพี่
เอาเลยเอาเลย เอาเลย ชิดเดชิดเด อ๋อคนละอัน ถ้าบอกว่าไปตายซะอย่างเงี้ยล่ะ
ตัวตีแหละ
ตอตีเล
ตัวตีแหละตัวตีแหละตัวพี่
ตอตีไรตอเต่า
ตัวตีแหละครับผมพี่มันวิ่งขึ้นมาพี่
ตอตีไร
ยิงมันก่อนอย่าเพิ่งชู ระเบิดมาพี่ระเบิดมา
นี่ อ้าว แล้วเราจะอยู่อะ ตอตีไร มีคำด่าพม่าไหม
คำด่าก็แบบที่แบบว่าใครๆก็รู้จักก็คือแบบว่าลีครับผม
ลีแปลว่าอะไร
ลีแปลว่า
แล้วถ้าสมมติสรรพนามที่ใช้เรียกแฟนแบบที่รักอย่างเงี้ย
อ๋อเตลี อยู่ในบ้านพี่เหรอเตเลเตเลครับผม
เตลี เตเลเตเล
ครับผม ถ้าแบบว่าจะเรียกแบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ยแบบว่าหนูอะไรเงี้ยก็คือจะเรียกว่ามีครับผม
มี
ครับผมมีเล
มีเล
ครับผมมีเล
น่าจะอร่อยนะเล
อืมอร่อยเลยครับเจ็บหนักเลยพี่
ขอคนละอัน
โอ้โหไม่น่าเลยกูมันลงมาแล้วพี่
ชุบ นี่
สวย
มีเลแล้วเมื่อไหร่จะมีใจ
มีใจให้แฟนคนเดียวครับผม
นี่เฮ้ยรักแฟนจริงเลยนะ อิจฉาคนมีคู่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็มีครับผมว่าพี่น่าจะมีนะ
ไม่มีโสดเนี่ย ไปเลยเตเล
มาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ชิดเลครับผมก็คือที่รัก
อ๋อชิดเล
ครับผมชิดเลครับผม
นึกว่าเตเลอะไร
เตเลก็ได้ผมเตเลก็ได้ชิดเลก็ได้ผม
แบบว่าเรามันไม่ใช่ทั้งชิดเลและไม่ใช่ทั้งเตเลแต่เป็นคนที่เธอเทในทุกช่วงเวลา
<laughs> เจ็บใจ
เฮ้ยระวัง
โอ้ยเหี้ยเป็นกี่ตีวะเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
กี่โอ้โหพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่
เป็นตีพี่ทั้งบนทั้งล่างเหี้ย
<laughs> ไปแล้ว ไม่อยู่หรอก
ชื่ออยู่แต่บ้านครับผม
แบบว่าอยู่บ้านก็ต้องกักตุนแต่เห็นหน้าคุณก็ต้องกักใจ
อ๋อ
อยู่กับแฟนมีเล่นมุกไหม
ไม่
เอาแบบจืดชืดจังเลย
ผมยอดมุกไม่เก่งอะพี่
อ้าวแล้วเขาหยอดไหม
ไม่อะผมยอดแต่ใจพี่
ก็ไม่อีก นี่หยอดแต่ใจว่ะ เราก็หยอดแต่ใจแต่ทำไมได้เป็นคนไกลก็ไม่รู้
น่าจะขับรถเล่น
นั่นไง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งอีกตัวเป็นพุ่มไม้ไปไหนแล้ว
สวย
เฮ้ยมันปาระเบิดโคตรมั่วเลย <laughs> เดี๋ยวเฮ้ย ใจเย็น ไอหมอนี่ แล้วทำไมมันตั้งเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเออเหรอพี่
เดี๋ยว ไอตัวนี้มันแปลกๆนะตั้งแต่ปาระเบิดแล้ว
พี่งง เดี๋ยวผมดันเลยผมดันเลยแม่งมาเล่นมาเล่นมาเล่นค่ะก็ไปเดี๋ยวผมดันเลย
เจ็บเหลือร้อยเหลือเอา
รถก็มา
เฮ้ยมันเอาจริงอ่ะ สักกลินทอน
ไอโอไม่ได้ติดรถ
สักกลิน โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ชิดเดอร์